พยายามที่จะเก็บบางอย่างไว้ในใจของเรา เก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ เก็บใครสักคนไว้ที่ที่เดิมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ในชีวิตจริงนะ ชีวิตมนุษย์ที่ผมคิดว่ามันน่าเศร้าที่สุดก็คือตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นความสุข หรือความเศร้าหรืออะไรก็ตามอ่ะ เราไม่สามารถเก็บมันไว้ได้เลย แม้กระทั่งในความทรงจำของเราเองอ่ะ เราอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งเขาเป็นคนเดิมเหมือนเดิม เหมือนที่เรารู้จักอ่ะ แต่เวลามันทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย เราไม่สามารถเก็บเขาไว้ในชีวิตเราได้ เราไม่สามารถแม้กระทั่งเก็บเขาไว้ในใจเสมอตลอดไปได้ วันวันหนึ่งคนคนนั้นก็กลายเป็นใครไม่รู้อย่างที่เจสซี่บอก สิ่งที่มันเหลืออยู่จริงๆ ก็มีแค่ภาพเงาในความทรงจำของเราที่จะบอกว่าบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่มันเคยได้เกิดขึ้น บางครั้งก็โคตรแย่เลยที่มันเคยได้เกิดขึ้น เพราะเรายังต้องอยู่กับมันต่อไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งนี้ดีนะ ผมเลยเขียนเป็นเพลงนี้นะ แล้วในปัญหาในความความรู้สึกเหล่านี้ เจสซี่และทุกคนก็อยู่ร่วมกันในเพลงนี้นะ ช่วยกันร้องเพลงนี้ครับ เพลงนี้ชื่อว่าเงาครับ กี่ครั้งที่เห็นน้ำตาเธอหลั่งรินมาเจ็บปวดด้วยคำว่ารักที่เราทั้งสองมีให้กัน ไม่เหมือนที่เราเคยฝัน ไม่เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วันนั้น แต่ยื้อด้วยคำว่ารักที่เคยให้กัน มาวันนี้มันไม่มีเหลืออยู่ ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา จะเหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงาของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวล ไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอยู่แล้ว เหนี่ยวรั้งเท่าไรยิ่งทำให้เจ็บช้ำ กอดเก็บเอาความทุกข์ยิ่งทำให้เราต้องผิดหวัง อยากยื้อให้เป็นดังฝัน ให้เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วันนั้น แต่แผลที่ยังคงฝังข้างในหัวใจ ไม่มีวันทำให้มันเหมือนเดิม ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว ช่วยกันหน่อยอะ เราเดินทาง
ผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา
ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว วันนี้ไม่มีอีกแล้ว